สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เรามีฆาตกรตัวใหม่มารีวิวกัน โอเค ก็ไปเริ่มดูจาก perk ของเขากันเลย โอเคสำหรับ perk แรกนะฮะ ล็อกมรณะ หลังจากซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่อง Entity จะปิดกั้นเครื่องปั่นไฟที่มีความคืบหน้ามากที่สุดนาน 30 วินาที แล้วก็เราจะเห็นออร่าสีขาวนะฮะ โอเคสำหรับ perk ที่ 2 นะครับ perk คำสาปของเล่น perk นี้คือถ้าคนที่ติดคำสาปนะจะสามารถแกะโทเทมไฟได้เท่านั้น คนในทีมที่เหลือไม่สามารถแกะได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู perk ที่ 3 มาต่อเลย โอเคสำหรับ perk สุดท้ายนะจะขอให้นะของความเจ็บปวด ก็ killer จะเห็นเสาสี่ต้นเป็นออร่าสีขาวนะฮะ แล้วก็เมื่อเราเอาผู้รอดชีวิตไปแขวน และมีผู้รอดชีวิตคนอื่นมาปลดลงนะฮะ เขาจะติดสถานะเลือดท่วมและเวอร์วะ หลังจากนั้นถ้าโดนรักษาให้เสร็จ เขาจะติดโทษการรักษาและการซ่อมแซมลดลง 9% จนกว่าจะบาดเจ็บอีกครั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของตัวนี้กันเลยสำหรับความสามารถของตัวนี้นะฮะ เมื่อกดคลิกขวาค้างก็จะเห็นเป็นออร่าสีขาวอย่างนี้ พอปล่อยเมาส์ปุ๊บ เราก็จะวาร์ปไปที่ออร่าสีขาวเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะ แล้วเมื่อเรากดคลิกซ้ายนะฮะ เมื่อหลังจากที่เราวาร์ปไปแล้วเนี่ย จะเป็นการต่อยโซ่ออกไปเพื่อล็อกขาล็อกแขน survivor นะฮะ ตามภาพเลย ส่วนทาง survivor นะฮะ ต้องพยายามกดคลิกซ้ายเพื่อเอาโซ่ทั้ง 3 อันออกนะฮะ ถ้าเราไม่เอาออกเราก็จะเดินช้าแบบนี้เหมือนโดน Deathslinger ลากอ่ะ สำหรับความสามารถถัดไปนะฮะ เซอร์จะเห็นรูบิกเป็นออร่าสีเหลืองๆแบบนี้ เมื่อ survivor เก็บขึ้นมาและพยายามแก้ไขมันนะฮะ เราจะสามารถวาร์ปมาได้ แต่ถ้าเซอร์แก้เสร็จก่อนเนี่ย เราจะไม่สามารถวาร์ปมาได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภาพ preview กันหน่อยเลย วาร์ปมาผมอ่ะ
You opened the box. I came.
ก็ประมาณนี้นะสำหรับความสามารถคร่าวๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมลิของตัวนี้กันหน่อยเลยไป ห้องมาไหน
I shall tear your soul apart.
ดึง แก้มว่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ ก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้างสำหรับความสามารถของมัน แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย